จากยุคฟองสบู่แตกปี สี่สิบ ได้สร้างความล้มเหลวให้กับผู้คนมากมายหลายอาชีพ จากคนรวยก็กลับกลายเป็นคนจนในชั่วข้ามคืน หลายคนล้มหายตายจากอำลาวงการโลกธุรกิจไปเลย หลายคนหันเหแปรเปลี่ยนอาชีพตามศักยภาพ เช่นเดียวกับเกษตรกรท่านนี้ที่เปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองมาเป็นเกษตรกรอย่างเต็มตัว จนประสบความสำเร็จจากดินที่ดี เชิญรับชมและรับฟังได้ใน ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิตตอน เซียนผักนักสู้แห่งเขาใหญ่
เดินทางมาไกล กายที่อ่อนล้า อุปสรรคปัญหามากมายเหลือเกิน เส้นทางยังแสนไกลแต่จะเหนื่อยเพียงใดไม่เคยหวั่น หวังเพียงเห็นเจ้าเติบโต ศรัทธาในจุดหมายก้าวไปด้วยคำสอน เกษตรกรคือผู้ให้ชีวิต แต่ชีวิตผู้ให้ กำลังจะตายฟ้ามืดมน ฉันคนนี้จะเป็นคบเพลิงส่องนำทาง พันธกิจของฉัน ก็คือนำความทุกข์ของเธอ ออกจากใจ เผาด้วยไฟที่ลุกโชน แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่เคยแปรเปลี่ยนความสุขของฉัน นั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอ
วงการผักในปัจจุบันนี้คงยังปฏิเสธไม่ได้กับการใช้สารเคมีจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลงที่มีใช้กันปริมาณมากทั่วทุกหนแห่งเพื่อต้องการให้ผลผลิตของตัวเองนั้นสวยงามได้ราคาดี แต่ผลกระทบแรกที่เกิดขึ้นแบบใกล้ตัวมากที่สุดและเกษตรกรส่วนใหญ่ก็ทราบกันดีนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพที่ย่ำแย่ลงไปทุกวัน แต่เมื่อเขาลองมาใช้นวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดีได้ลองนำทอชมาใช้ สิ่งแรกที่สังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเลยนั่นก็คือศัตรูพืชพวกหนอนกับแมลงมารบกวนน้อยลงโรคระบาดก็ลดลงตามมาด้วยเช่นกัน นอกจากนี้น้ำหนักของผลผลิตก็ได้เพิ่มมากขึ้น นั่นหมายถึงผลกำไรที่ได้เพิ่มมากขึ้นมาเช่นกัน
ผลผลิตมันได้มากขึ้นนั่นก็คือกำไรแล้ว
กำไรก็มากขึ้น
ครับ
อืมอยากให้ป้าฝากถึงเกษตรกรที่เขายังประสบปัญหาขาดทุนมากมายเนี่ยครับว่าต้องมีวิธีคิดยังไงต้องทำยังไงถึงจะให้ประสบความสำเร็จเหมือนนี้ป้าประสบความสำเร็จ
อืม คือ ทุกอย่างนะ ขอให้เราทำตามหน้าที่
อืม
เราเคยอะไรเราทำไป นะเคยทำปลูกอะไรเราก็ปลูกไป แต่เราก็ต้องดูแลเขาให้ดี
อืม
เราไม่ต้องไปคิดว่าคนอื่นเขา ทำอะไรแล้วได้ดีแล้วมีตังค์ อย่าไปตามเขา
อืม
นะถ้าทำให้ดีที่สุดของเราเนี่ย
อืม
ดูแลอย่างดีผลผลิตมากขึ้น มันก็จะดีเอง
อืม
ไม่ต้องไปเปลี่ยนอาชีพเห็นเขาปลูกผักดีก็ไปปลูกผัก เห็นเขาปลูกอ้อยดีก็ไปปลูกอ้อย
อืม อืม
มันก็เพิ่ม ผลผลิต มากขึ้น
อืม
มันก็ทำให้ราคามันตกต่ำ
อืม
มันก็ไม่ดี คือของใครของมันคือยึดไป
ครับ อืม
ทำคือเราเก่งตรงไหนเราทำตรงนั้น
คือทำที่เราถนัดแล้วทำให้ดีที่สุด
ดีที่สุด
อืม
ตั้งใจทำ
อย่างช่วงนี้ครับมีพี่น้องเกษตรกรหลายคนเขามีความกังวลว่า เดี๋ยวอาเซียนจะเปิดเนี่ย จะอยู่กันยากขึ้นเนี่ยป้ามีความคิด
อยู่ยาก มันอยู่ยากยังไงอ่ะเออเราต้องถามก่อน
อืม
ผมต้องขอถามย้อนกลับด้วย
อืม ก็คือส่วนใหญ่เขาก็มีความกังวลว่าก็จะมีผักต่างๆทะลักเข้ามา ในประเทศ
เอ่อ ผมว่าไม่ใช่ สิ่งหนึ่งนะถ้าเกษตรกรไทยเราเนี่ย ต้องไม่กลัว
อืม
เปิดยังไงเราต้องแข่งขันกับเขาได้
อืม
เขาเป็นประเทศข้างๆเคียงๆทั้งนั้นที่เขายังด้อยพัฒนากว่าเราเยอะ
อืม
นะไอ ไอการเกษตรก้าวหน้าเนี่ยเขายังน้อยกว่าเราเยอะ
อืม
ใช่ไหมมันมันยังตีเราไม่ได้หรอกต้องรอหลายปี
อืม
ตอนนี้ไม่ต้องไปกลัว
อืม
เราไม่ต้องไปกลัวเรื่องแรงงานเพราะมันเสรีแล้วเนี่ย แรงงานก็เข้าไทยนะเพราะไทยเราสูงกว่า
อืม
ของเขามันถูกใครอยากจะทำอ่ะ
อืม
เงินน้อยๆมันไม่ไม่ต้องไปกลัว
ป้าจำเริญได้พาผมและทีมงานชมความงดงามของแปลงกะหล่ำดอกที่กำลังเบ่งบานเหลืองอร่ามท้าทายสายตาของผู้พบเห็นภายใต้อ้อมกอดของใบสีเขียวเป็นมันลำต้นหนาทำหน้าที่คอยห่อหุ้มดอกกะหล่ำเอาไว้อย่างทนุถนอม เพราะนี่คือสิ่งที่เขาประคบประหงมมาตลอดเวลากว่า สี่สิบห้า วันเพื่อรอคอยการเก็บเกี่ยวที่กำลังจะมาถึง เป็นความภาคภูมิใจและเป็นความสุขใจของเกษตรกรท่านนี้ ป้าครับอย่างนี้ผักอย่างเงี้ยฮะอายุเท่าไหร่ละกี่วันถึงจะตัดได้เนี่ย
อืม ตอนนี้ประมาณสักสี่สิบสี่วันสี่ห้าวันเนี่ย
อืมอีกกี่วันถึงจะตัดขาย
ตอนนี้มันก็เริ่มเริ่มตัดแล้วล่ะคือดอกไหนมันเหมือนดอกไม้อะดอกไหนบานก็ต้องตัดก่อน
อืม อืม อืม
อ่ะ
อย่างนี้นี่ถือว่าคุณภาพผลผลิตดีไหม สวยไหม
มัน จัดว่า ถ้าเป็นฤดูร้อนเนี่ย
อืม
สวยแล้ว
อืมก็คือเป็นนอกฤดูถ้าฤดูกาลของเขาจริงคือช่วงไหน
เนาะ ช่วงประมาณพฤศจิกา
หน้าหนาว
ถึงกุมภาหน้าหนาวนั่นนะพวกนี้เป็นผัก
อืม
ฤดูหนาว
อืมถ้าเราปลูกฤดูร้อนได้สวยขนาดนี้แสดงว่าราคาก็ต้องดีกว่า
ต้องดีกว่าเนี่ย
อืม
นะ
อืม
ถ้าเป็นฤดูหนาวก็หาตาม หล่มสักเพชรบูรณ์น่ะเยอะ เขาจะทำในฤดูกาลเพราะว่าอากาศหนาวเนี่ยต้นทุนเขาจะต่ำ
อืม อืมอ้าวแล้วอากาศที่ปากช่องกับที่นู่นน่ะ ที่ไหนดีกว่ากัน
เอ่อคือ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ย
อืม
มันใกล้เคียงกัน
อืม
แต่เขาอาจจะทำเขาอาจจะมีน้ำ ไม่พอแต่เรามันใช้น้ำบาดาล
อืม อืม
นะ
น้ำเราอุดมสมบูรณ์กว่า
อ่า
แล้วพื้นที่ตรงนี้มันมันใกล้เขาใหญ่ด้วย
ครับ
มันได้รับอิทธิพลจากตรงนู้นเยอะเหมือนกันใช่ไหม
นะได้ได้ฝนด้วยได้อะไรด้วยนะมันมันตกต้องตามฤดูกาลหน่อย
อืม ครับ แล้วอย่างนี้ป้าตัดไปขายไปขายที่ไหนครับ
ตลาดสี่มุมเมือง
สี่มุมเมือง
ครับ
อืม วันหนึ่งนี่ออกถ้าสมมติถ้าเก็บเกี่ยวนี่วันหนึ่งได้กี่ตัน
เอ่อคือถ้าเต็มรูปแบบเนี่ยวันนี้ก็ต้องสี่ห้าตัน
อืม
นะ
ขายวันต่อวันอย่างนี้เลย
วันต่อวัน เงินสดเงินสด
อย่างนี้เราตัดเก็บเนี่ยมันตัดเก็บได้นานกี่วันกี่เดือนถึงเดือนไหม
ไม่ถึงไม่ถึงนี่ประมาณสักสิบห้าวันก็หมด
อืม หมด
มันก็คือเหมือนดอกไม้นะ
อืม
มันบานบานบานแล้วก็ตัดไอ้ที่บานออกไป
อืม
อ่า
พอเก็บเกี่ยวตัดหมดแล้วนี่เราทำยังไงต่อมันจะออกใหม่ไหมหรือเราต้องรื้อหมดเลย
เราเรารื้อรื้อแปลงทิ้งแล้วก็
อืม
พรวนใหม่ไถใหม่ แล้วก็ปลูกใหม่
อืม ก็คือป้าเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเป็นคนแรกๆที่มาบุกเบิกวงการผักที่ปากช่องเลย
ครับ
ใช่ไหมครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงบ้างครับจากยุคนั้นกับยุคนี้
คือตอนนี้โลกมันร้อนขึ้น
อืม
ต้นทุนจะสูงขึ้น ยุคมาแรกๆอากาศที่นี่มันจะเย็นตลอดทั้งปี
อืม อืม
เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงเพราะป่ามันหายไป
อืม อืมครับ
อืม
แล้วป้ากะว่าจะทำ ชาวสวนผักนี้ไปอีกสักกี่ปีครับเนี่ย
ก็คงปลดเกษียณนะนะ มันได้เงินเดือนจากรัฐบาลเมื่อไหร่ก็คงจะเลิกแหละ
ครับ <laughs>
<laughs>
ในปัจจุบันนี้เขามีเนื้อที่ปลูกผักชนิดต่างๆกว่า หนึ่งร้อย ไร่ สร้างรายได้ให้เขาต่อปีกว่า สิบ ล้านบาท และจากผลของการใช้นวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดี ผลจากการใช้ทอชเพียงไม่นานกลับสามารถสร้างผลกำไรให้กับเขาได้มากขึ้น ทำให้ในปัจจุบันนี้มีเพื่อนพ้องหลายคนหนีความวุ่นวายจากเมืองหลวงมาเป็นเกษตรกรชาวสวนผัก ชาวบ้านที่นี่ก็เริ่มหันเหมาทำสวนผักด้วยดินที่ดีกันมากขึ้นเช่นกัน ที่ประสบความสำเร็จตามแนวทางเหมือนป้าจำเริญก็มีหลายราย แต่ที่เจ๊งเพราะสู้ต้นทุนปุ๋ยและยาไม่ไหว พับเสื่อกลับบ้านก็มีมากมายเช่นกัน เรื่องราววันนี้จึงทำให้ผมได้รู้ว่า ที่จริงแล้วความสำเร็จนั้นสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกอาชีพ ขอเพียงเรามีใจรักในสิ่งที่ทำเป็นพื้นฐาน เมื่อรักในสิ่งที่ทำแล้ว ความขยันก็จะตามมา ความใฝ่หาความรู้ก็จะตามมา และสุดท้ายความสำเร็จก็จะตามมาเช่นกัน ธนัท มูลทองสง ทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิต รายงาน
ครับคุณผู้ชมเป็นไงครับชีวิตของนักสู้ท่านนี้ เซียนผักนักสู้แห่งขุนเขาใหญ่ ป้าจำเริญหรือว่าเฮียเล็ก ราชาผักแห่งเขาใหญ่ นะครับนี่แหละฮะ ชีวิตของเขานั้น เป็นเกษตรกรที่เป็นผู้ให้ชีวิตจริงๆ ถามว่าป้าจำเริญหรือว่าเฮียเล็กเนี่ยเขาสู้เพื่อใคร นี่แหละฮะชีวิตของผู้ให้ชีวิตที่เป็นเกษตรกรเขาไม่ได้สู้เพื่อใครครับแต่เขาสู้เพื่อให้มวลมนุษยชาตินั้น ได้มีพืชพันธุ์ธัญญาหารหรือผักผักที่เขาปลูกเนี่ยเอาไว้ให้กับมนุษย์ทั่วไปได้ดื่มได้กินเช่นมนุษย์เราๆนี่แหละครับ บางครั้งอาหารมื้อเช้านี้ไม่แน่นะครับมื้อเที่ยงมื้อเย็นต่อไปนี้ก็อาจจะเป็นผัก ที่ป้าจำเริญแกปลูกหรือว่าเฮียเล็กแกปลูกนี่แหละนะครับ วิกฤตปี สี่สิบ นั้น เป็นการบ่งชี้ว่า เห็นไหมครับ ชีวิตอาชีพเกษตรกรนั้นเป็นความมั่นคงกว่าการทำธุรกิจใดๆ ถ้าเราเข้าใจเรื่องของการผลิตเรื่องของการปลูก ป้าจำเริญหรือว่าเฮียเล็ก นะ หันมาใช้นวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดีหันมาใช้และหันมาเชื่อในพลังของดินที่ดีหันมาเชื่อในสัจธรรมของดินดีนั่นคือปุ๋ยที่ดีหันมาเชื่อในเรื่องของไส้เดือนสัตว์ตัวเล็กๆจึงทำให้ผักของเขานั้น ได้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อนนะฮะ แต่ก่อนนั้นนะความสำเร็จในการปลูกผักนั้นก็ยังไม่มากมายเท่าวันนี้วันนี้ผักของเขานะหนอนแมลงระบาดน้อยลงน้ำหนักดีขึ้นอย่างกระหล่ำดอกที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นกระหล่ำดอกนอกฤดูกาลซึ่งยากเหลือเกินในเซียนผักถึงเรียกป้าจำเริญหรือว่าเฮียเรียกว่าเซียนผักแห่งขุนเขาใหญ่เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขามีลูกไร่ที่ปลูกผักเพื่อมาป้อนให้เฮียเล็กอีกนับพันไร่นอกจากของตัวเองร้อยกว่าไร่แล้วเนี่ยนะฮะ ความสำเร็จของเฮียเล็กหรือว่าป้าจำเริญเนี่ยเขาสามารถทำผักนั้นให้มีคุณภาพดีขึ้นได้ ให้กระหล่ำดอกเนี่ยมีน้ำหนักขึ้นได้ มีการระบาดของหนอนแมลงน้อยลงได้หรือว่าผักต่างๆที่เขาปลูกอยู่เนี่ย ลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงลดการฉีดยาฆ่าแมลงลง และ ทำให้เขาได้ผลกำไรมากขึ้น เขาสู้เพื่อมวลมนุษยชาติจะได้มีพืชพันธุ์ธัญญาหารเอาไว้ได้ดื่มกินแต่สิ่งที่เขาได้รับการตอบแทนจากแผ่นดินที่เขาทำมาหากินนั้น ก็คือความกินดีอยู่ดีและ ความเป็นสุขของชีวิตของเขา ที่เป็นการแลกเปลี่ยนในการปลูกผักเพื่อหล่อเลี้ยงมนุษยชาติทั้งโลก คุณผู้ชมครับ เห็นแล้วอยากเป็นผู้ให้ชีวิตอย่างเฮียเล็กไหม มีคุณค่าครับชีวิตแบบนี้ มีคุณค่ามากมายเหลือเกินกับการที่ได้ทำให้มนุษยชาตินั้น ได้รับ ผักทั้งหลายแหล่ที่ มีคุณค่าทางอาหารมากมายเหลือเกินที่จะไปทำให้ร่างกายของเรานั้นเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี นี่แหละครับชีวิตที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินสำหรับเกษตรกรที่เป็นผู้ให้ชีวิตผมเชื่อว่าใครที่ได้ชมรายการนี้อยู่ และท่านเองอาจจะเป็นเกษตรกรท่านหนึ่ง ที่ได้รู้จักยาที่แพงที่สุดในวงการผัก ที่ได้รู้จักปุ๋ยที่แพงที่สุดในวงการผักเหมือนกับป้าจำเริญ เฮียเล็กเซียนผักแห่งขุนเขาใหญ่เนี่ย ก็คงจะ เชื่อในสัจธรรมของพลังของดินที่ดี ไส้เดือนครับเป็นดัชนีชี้วัด ให้ความมั่งคั่งกับอาชีพของเกษตรกรได้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ
ฉันจะไป ไม่ว่าไกลแค่ไหน จะสุดขอบฟ้าสู่สายตาคนไทย ให้โลกได้รู้ ให้คนได้เห็น ความจริงที่เป็นมหัศจรรย์ดินดี
เกษตรกรไทยมิใช่ผงธุลีชน แต่เขาคือเสรีชนคนสร้างชาติ ชาวนาไร่คือผู้ให้ดั่งสายธาร เราคนแห่งทอสขอปฏิญาณมิอาจเลือน